คะเรามาดูซิจากตารางที่เราเลือกไว้เป็นยังไงคะหมดไหม
หมดแล้วค่
หมดแล้วค่
โอ้เก่ง
ะ
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
ะ เย
เก่งมากเลยทำคร้บทุกกิจกรรมเลยเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็จะมานำผลงานที่เราทำได้ออกมานำเสนอให้เพื่อนๆดูว่าเราได้ทำอะไรบ้างมันเป็นยังไงทำแล้วมันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวคุณครูขออืมขอ ขอตัวแทน หรือขอคนเก่งสักคนดีกว่าอายกมือใครจะมาออกมานำเสนอให้เพื่อนดู
เพื่อนค่ะ คุณครูคนนี้ค่ะ
อ่าใครมาปรบมือให้เพื่อนหน่อยตรงกลางเลยนะคะ
ค่ะ
อ่าออกมาเล่าให้เพื่อนฟังสิคะว่าเราได้ทำอะไรบ้างนะคะ
ทำทะเลเน่า
กิจ ไม่ใช่กิจกรรมที่หนึ่งของหนูเป็นบ้านของปลาค่ะคุณครูค่ะบ้านของปลามีเด็กมายืนดูด้วยค่ะแต่ว่าปลามันอยู่ในบ้านแล้วมันมองไม่เห็นค่ะคุณครูค่ะตรงนี้มีต้นมีต้นไม่ใช่มีต้นมะพร้าวแต่ตอนนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะคุณครูค่ะ
น้ำเน่ามันก็เลยมองไม่เห็น ใช่ถูกต้องเลย
ร้อนมากเลยค่ะดวงอาทิตย์ดวงใหญ่มากค่ะ
ดวงอาทิตย์ดวงใหญ่มาก
มีนกบินด้วย
ค่ะ
อ๋อมีเพื่อนๆคนไหนอยากจะถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ทำไมน้ำเน่าทำไมน้ำเน่าอ่ะ
อ่า น้องนงนุชค่ะอ่ะ
ไม่ใช่น้ำเน่าค่ะน้ำทะเลมันเป็นสีเข้มค่
อ่า อ่ะ
อันนี้ต้นอะไรคะ
ะ
ต้นอะไรคะ
ต้นมะพร้าวค่ะ
ทำไมต้นมะพร้าวขึ้นในทะเลคะคุณ
โอเค อ่ะอ่ะน้องเรืองรองค่ะน้องเรืองรองค่ะอ่ะคำถาม
นกอะไรคะ
อืมนกนกนกอีกาค่ะตัวมันเข้มมากเลย
นกอีกา
อีกาอีกาทำไมเป็นสีนี้
ค่ะนกอีกา
อีกามันชอบไปเที่ยวทะเลเหรอ
คะ
ใช่ค่ะมันไปกับหนูค่ะ
มีใครอยากจะถามอีกไหม
อ้าวแล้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 วเธอไปกับใครอ่ะ
พ่อกับแม่เรารออยู่ในรถอ่ะเออพ่อกับแม่เราบอกว่าให้เดินไปดูเองว่าอย่างนี้
โอเค
โอ
อ่าโอเค
อื้ม
สวยมากเลยค่ะเก่งจริง
เก่งมากเลยนะคะเป็นผลงานที่สุดยอดเลยนะคะมีทั้งนกมีทั้ง ดวงอาทิตย์นะคะเป็นผลงานที่สุดยอดเลยนะคะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า อ่ะอีกต่อไปนะคะคนไหนเอ่ยที่จะมานำเสนอผลงานให้เพื่อนๆดู
หนูอยากฟังดินน้ำมันค่ะคุณครู
ครูขาหนูอยากดูดินน้ำมันค่ะ
อ่าปรบมือให้เพื่อนหน่อ
ค่ะหนูเป็นดินน้ำมันค่ะคุณครูหนูอยากเล่าตรงนี้ได้ไหมคะ
ย ได้ค่ะได้ได้ได้อ่า
โอเค ต้นไม้ของหนูเนี่ยมันจะมีใบอยู่สามแบบ
โอ้
ที่บ้านหนูนะ
อุ้ยต้นเยี่ยง
พ่อหนูน่ะตัดต้นไม้เก่งมากเลย
โอ้เหรอคะ
พ่อหนูก็เอาใบแบบกลมๆมาด้วยใบแบบยาวๆมาด้วยบางใบมันก็ม้วนๆแต่พ่อหนูอะบอกว่าถ้าปลูกอะไรก็ไม่รู้นะคุณครูที่ติดอยู่ตรงเนี้ยที่มาติดกับต้นไม้อะค่ะที่เป็นดอกไม้อะ
กล้วยไม้กล้วยไม้
เออใช่ใช่ใช่อุ้ย
อ้าวเรานึกว่ากาผ่า
เออ
กระผากากระผา
นั่นแหละถ้าเป็นแบบนั้นพ่อบอกว่ายิ่งจะทำให้ต้นไม้ที่บ้านเราอ่ะเย็นค่ะ
โอ
ทำให้บ้านเราสดชื่นค่ะคุณครู
้ อ๋อดีมากอ่ะเดี๋ยวค่ะอ่ะเด็กๆมีคำถามอะไรที่อยากจะถาม
โอ้ครูขาคุณครูขา
หนูค่ะ
เพื่อนอีกไหมคะอ่ะอ่ะหนูยุวดีค่ะยุวดี
อันนี้อะไรอันนี้
อ่ะมีอะไรที่จะจะสงสัยเกี่ยวกับ
อันนี้อะไรคะ
อันเนี้ยมันจะเป็น
อ่าต้นไม้ต้นไม้ตัวนั้นไหม
ไข่กาเหรอ
รังนก
รังนก
อืม
อืม
คุณคุณครูคะหนูอยากถามค่ะ
อ่ะอ่ะค่ะถามค่ะถาม
ใบมันเยอะขนาดนี้มันชื่อต้นอะไรคะคุณครูค่ะบ้านหนูไม่เคยมีค่ะ
ต้นอะไรลูก
แบบว่าหนูเห็นที่บ้านนะคะพ่อน่ะเอามาทำเป็นเหมือนกับอะไรก็ไม่รู้เสียบเข้าไปแล้วมัน
อืมต้นนี้มีชื่อความจริง
ก็มีหลายๆใบ
หนูกลับไป
มันมี
อ๋
ถามพ่อก่อน
อืมค่ะ
อ
เออ
มันจะมีใบเฟิร์นมันจะมีอะไรด้วยไหมคะ
อืมหนูกลับไปถามพ่อก่อนแล้วกัน
อ่า โอเค อ่ะ
โอเค
เป็นไงคะเด็กๆสวยไหมคะ
สวยค่ะ
อ่าคุณครู
ขอบคุณค่ะ
คุณครูจะบอกว่าเป็นผลงานที่สุดยอดมากเลยนะคะใบไม้ต้นไม้เห็นไหมคะเราสังเกตดูไม่ได้เป็นสีเดียวกันมันจะมีหลายสีมันจะเหมือนของจริงมากเลยนะคะอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากค่ะ
เก่งจังเลยอ่ะ
อืมอ่ะ
อ่า มีใครที่จะ เอาผลงานมาให้เพื่อนๆดูอีกรายต่อไปอ่าน้องนงนุชค่ะมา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 
รูปของ นงนุชค่ะ สวยค่ะสวยลาพันเซลสวยเหมือนนงนุชเลยค่
อ่า
ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ
ะ เออ
อ่าดูสิคะ
หญิง
อันนี้หนูว่าเป็นเจ้าหญิงค่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ลาพันเซลนะคะ เพราะว่าเขาตัดผมแล้วผมไม่ยาวก็เลยไม่ใช่ลาพันเซลแล้วค่ะ จะตั้งชื่อให้ใหม่แต่ยังนึกไม่ออกค่ะ อันนี้นี่หนูวาดเริ่มจากหน้าก่อนนะคะ คุณครูแล้วค่อยมาวาดผม
อื
แล้วหนูค่อยมาวาดชุดหนูชอบสีฟ้าค่ะ
ม อ
ก็เลยเอาเป็นชุดยาวๆสีฟ้าๆสวยๆค่ะ
ื ม อ่า
สวยไหมคะเพื่อนๆสวยค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
อ่
เก่งจังเลย
คุณครูขา
าอ่ามีคำถามอีกแล้ว
คุณครูขาทำไมเจ้าหญิงของนงนุชไม่มีขาคะ
อ๋อใช่
กระโปรงยาว
อ่ะขาไปไหนลูก
ก็ ขามันอยู่ข้างในค่ะคุณครูเพราะว่ากระโปรงยาวก็เลยปิดขาไว้ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยมองไม่เห็น เพราะถ้าเอาเอาสั้นจะไม่สวยค่ะ
กระโปรงยาวคลุมขา อื
หนูชอบกระโปรงยาวๆค่ะ
ม อ่าเข้าใจนะคะ
อ๋อ